ขอต้อนรับงานบุญกุ้มข้าวใหญ่อำเภอน้ำพองค่ะ ร้านค้าเยอะแยะ ผักก็มากมาย ของกินของใช้ เที่ยวกันสนุกมากเลยค่ะ กระเป๋าสวยๆ ราคาถูกๆ เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนสนุกแฮปปี้ เย็นนี้ก็มีงานอีกนะคะ ประกวด หลายอย่างค่ะ วันนี้ประกวดตำแซ่บ บาสโลปหลายอย่างค่ะ วันนี้ประกวดเทพี ว่าจะไปดูฟักทองยักษ์ค่ะ พอดีเจ้าของร้านบอกว่ามีงู กลัวเลย <laughs> ดูเทศบาลบางชัยนะคะ ปั้นหม้อ มีของใหญ่ของยักษ์ ฟักทองยักษ์ ของใหญ่ของยักษ์มากมาย ประกวดกันค่ะ ไม่รู้ว่าซุ้มไหนจะได้ เดี๋ยวจะมาดูตำบลสะอาดสะอาดของสวยงามเยอะ ตำบลบัวใหญ่ก็เยอะ สะอาดก็มาแรง บัวใหญ่ก็มาแรง กุดน้ำใสก็โอ้ยสุดสุดไปเลย เทศบาลลำน้ำพองก็เยี่ยมมาก มีแต่ของใหญ่กะหล่ำใหญ่ ฟักทองใหญ่ โอ้ยอันซ้อน <laughs> ชอบมากชอบมาก ปีหน้า จัดไหม ปีนี้ มีดใหญ่ก็มีนะคะ มีดใหญ่ นม เทศบาลพังทุย ไม้กวาด โอ้ ของหลากหลายค่ะ ไม่รู้จะดูอะไร เยอะแยะ อันนี้มารุม มารุมยักษ์ สองฝักในแกงอิ่มเลยค่ะ นี่ก็สิ่งสวยๆงามๆค่ะ เจริญหูเจริญตา ลำใหญ่ค่ะอำเภอน้ำพองค่ะบุญ ข้าวใหญ่
เท่าไหร่เท่าไหร่
สามสิบค่ะ ไม่แพงค่ะ มานะคะมาซื้อกัน อย่าลืมมานะคะ เที่ยวให้สนุกกันค่ะ แค่นี้นะคะ